ระเบิดที่ดังกึกก้องนั่นมันอะไรกันน่ะ มันทั้งใหญ่ทั้งดำเหลือหลาย เป็นอะไรไหมเทสึยะ อาจารย์นี่มันบ้าจริงๆ เจ้านี่มันจัดการได้ง่ายๆซะที่ไหนล่ะเมียว นี่มันวัวดำสูง 10 ฟุตเลยนะ ก็ฉันไม่รู้นี่ว่านะว่ามันจะเป็นตัวกลายพันธุ์ผิดปกติเนี่ยแบบนี้ ไอ้แบบนี้ไม่อยากจะเคยเห็นมาก่อนเลย จะไม่เชื่อคำว่าจัดการได้ง่ายๆของอาจารย์อีกต่อไปแล้วเมียว อย่ามาทะเลาะกันเองสิ คิดหาวิธีแก้ไขสถานการณ์นี้ดีกว่าน่า สัตว์เจ้านี่ไม่ได้เลย ขนาดเลเนียยังไล่ตามไม่ทัน ใช้สกิลของนายหยุดมันไม่ได้หรือไง จะลองดูละกัน วันเพลิง ระเบิดกด ไม่ได้ผลเลย ถึกอะไรอย่างนี้ งั้นทางเดียวที่จะหยุดมันได้ คงมีแต่จัดการมันด้วยอุกกาบาต แต่ว่ามันเล็งยากหน่อยเนี่ยสิ พวกเธอหยุดเคลื่อนไหวซะ อุกกาบาต ยังไม่หยุดมันไม่ได้เหรอเนี่ย หืม กลิ่นเหม็นสุดๆเลยเมียว อยากเอาไปอีกลูก เป็นอะไรไหมเทสึยะ ยากชะมัดแต่ก็จัดการได้แล้วนะ นายนี่ถึกทนจังแฮะ อาจารย์ ขอคุยด้วยอีกสักเดี๋ยวนะเมียว ทำไมอาจารย์ถึงได้ใจร้อนและใจร้อนจังล่ะ เมียว ที่เจอปัญหาเยอะแยะก็เพราะอาจารย์เลยนะ ตั้งแต่นี้ไป ถ้าทำภารกิจก็ฟังสิ่งที่พวกเขาพูดก่อนทำด้วยนะเมียว ขอโทษด้วยจริงๆ เอาน่า ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วนี่นา เทสึยะเห็นใจอาจารย์สินะ แต่ฉันว่ามันจะมากไปหน่อยนะเมียว เหมือนจังเลยเมียว โอ้ พอดีผ้าหลวมนิดหน่อยน่ะ โทษที หืม ฉันขอดูดซับมันได้หรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด เราต้องเอากลับไป ฮะ มีเขาใหญ่มากเลยแฮะ หนังของมันน่าจะมีราคา ถ้าเอากลับไปกิลด์ก็น่าจะรับมันไว้ นอกจากนี้อาจจะได้เพิ่มรางวัลเป็นพิเศษและได้รับกิลด์การ์ดอย่างเป็นทางการเร็วขึ้นด้วย ที่เราฟันฝ่าปัญหาทั้งหมดนี่ก็เพื่อรับรางวัลไม่ใช่เหรอ ก็ฟังเป็นความคิดที่ดีอยู่หรอก แต่จะเอากลับไปยังไงล่ะ ฉันไม่มีเครื่องมืออะไรเลย แล้วเธอพอรู้วิธี หนังถลกหนังออกไหม นายพอแบกมันกลับไปได้หรือเปล่า ต้องการแบกมันกลับไปจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าแบกจากด้านล่างก็น่าจะได้นะ